ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับอีพ่ออีแม่นะครับ แล้วก็ท่านจอมยุทธนะครับคลิปนี้นะครับ ผมพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่างนกครับ เป็นคลิปวันพฤหัสนะครับ ที่ยี่สิบหกนะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับเป็นตัว ดี ที นะครับ เครื่องสี่สูบครับ คันนี้นะครับ ครับก่อนที่สิไปเบิ้งนะครับก็ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับ เผื่อมีรถถูกใจนะครับ จะได้บ่พลาดนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ สำหรับเรื่องราคานะครับ ผมจะแจ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ถ้าเบิ่งบ่จบนะครับ เลื่อนไป อ่าท้ายคลิปนะครับ ผมจะแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพานะครับ ไปเบิ่งอ่า โฉมนะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะครับ รูปลักษณ์นะครับ ภายนอกนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับสำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ระบบโฟร์นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับภาษาบ้านเฮา เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ถอดนะครับ ขาคอนะครับเฟี้ยงขาคอเฟี้ยงเพลาตั้งเพลานอนนะครับ บ่ว่าจะเป็นเฟี้ยงหน่อยในหัวกะโหลกนะครับ ซีนเอ่อไดหมูนะครับเพลากลางนะครับ ถอดเช็คให้หมดนะครับ สำหรับรถยุลานนะครับ ถอดแก้ไปในถอดเช็คหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพานะครับอย่างอ้อมเบิ้งนะครับ สวยงามนะครับ เก็บสีนะครับให้รอบคันนะครับสำหรับ คันนี้นะครับ เก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับ เอาไปจังสิบ่ได้อยากอายพี่อายน้องนะครับเวลาไปจอดอยู่ใต้ หลังบ้านนะครับ จังสิบ่ได้ว่าเออ สีรถเอียงมากคือเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับ เก็บสีเพื่อความสวยงามแบบนี้นะครับจังสิบ่ได้ตีนะครับ อืมนะครับบางคนบ่ได้ซื้อรถนำนะครับแต่ก็เป็น บอกแบบเจ้าของรถนะครับตีนั่นตีนี่นะครับ นี่นะครับ สวยครับ เก็บสีนะครับ เพื่อความสวยงามมาครับเริ่มจาก ผานหน้านะครับ ผานหน้านะครับ สวยๆเลยครับไม่ผุนะครับ ใบผานเหลือเยอะๆนะครับ อืมครับ ข้างนี้เหลือสติกเกอร์นะครับ ส่วนของเหลวนะครับ เปลี่ยนให้รอบคันนะครับ ของเหลวกองเครื่องน้ำมันเครื่องนะครับกองให้น้ำมันไข่นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ แอล สี่สิบห้า คันนี้นะครับ อืมครับยางหนาครับ เหลือเยอะๆเลยนะครับ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหนานะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับส่วนยางหลังนะครับ ก็เหลือเยอะๆเนี่ยนะครับ ประมาณนะครับ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมด้วยเก็บสีกระทะล้อให้นะครับ นี่นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ต่อมาครับ ผานพรวนนะครับ เป็นผานหานะครับ ผานห้านะครับ เก็บสีนะครับ ให้พร้อมนะครับ จะได้สวยๆงามๆนะครับ แขนกลางเปลี่ยนไม้นะครับ โซ่ปั๊มหางนะครับ โซ่ตึงหางนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนไม้ให้นะครับ ต้องหมุนได้ทั้งสองข้างนะครับเถ่าแก่เพิ่นวานะครับ เอาไปต้องให้ลูกค้าหมุนได้ทั้งสองข้างนะครับ นี่นะครับตัวยูนะครับเปลี่ยนไม้ให้นะครับ เพา พี ที โอ นะครับเพา พี ที โอ นะครับ นี่นะครับ เยอะๆเลยนะครับ สวยนะครับเช็คจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนฝาไฮครับฝาไฮ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เดิมๆเลยนะครับเพียงแค่นะครับ ที่เห็นมาคือเก็บสีตัวรถให้นะครับ จะได้สวยๆงามๆนะครับ สำหรับท่านใดมักของสวยของงามนะครับ ส่วนไฟนะครับ เบิกไม้ใส่ให้นะครับเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับสำหรับไฟ ไฟถ่ายไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างนะครับไฟหน้านะครับ เปลี่ยนไม้ให้นะครับ เบาะนะครับ เบิกไม้นะครับ หลังคานะครับบ่แตกนะครับ ไม่แตกนะครับหลังคานะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับชั่วโมงนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ชมชมครับ อันนี้เหลือนะครับท่อเลสสามศูนย์สี่นะครับ เดี๋ยวใส่ท่อเลสนะครับ กับสติกเกอร์นะครับ พาอ้อมเบิงนะครับอีกรอบนึงนะครับ อืมนะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ สำหรับนะครับท่านใดสนใจนะครับหรือมักของสวยของงามนะครับเช็คให้พร้อมใส่นะครับเอาไปเติมน้ำมันนะครับ ใส่ได้เลยนะครับบ่ต้องไปพะวงหน้าพะวงหลังนะครับ ว่าสิซับโฟติดบ่นะครับเพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นให้เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ให้พร้อมใส่นะครับ ส่วนนะครับ ค่าดองนะครับเฒ่าแก่เพิ่นให้เปิดไว้นะครับ อยู่ที่นะครับ นะครับ ราคานะครับ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ด่วนๆครับของดีอยู่บนครับได้นะครับ พันหน้าพันหลังนะครับ ราคานี้นะครับ ค่าดอง สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ต่อรองได้ครับนะครับ แต่บ่หลายนะครับ หรือนะครับ เขามาเบิ่งตัวรถได้นะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับณที่ตั้งบ้านเหล่ายุงนะครับ เช็คระบบพร้อมใช้นะครับ มักนะครับรุ่นใดราคาใดนะครับ เข้ามาเบิ่งได้ครับ สำหรับนะครับ คลิปนี้นะครับกับพาเบิ่งสำนีก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ กะโดนใจกับเขามาเบิ้งนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับท่านใดมองหาอยู่ แอล สี่ ห้า ศูนย์ แปด นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโชคดีมีความสุขนะครับ ลำลำรวยๆครับท่านใดได้เงินหมื่นนะครับ จะยินดีน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ พอไว้สำนีก่อนนะครับ สวัสดีครับ